สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB สิบสามครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการแต่งสาวต้นมะละกอนะครับสำหรับการแต่งสาวต้นมะละกอนะครับ ก็จะมีความสำคัญอยู่ค่อนข้างที่จะมากนะครับสำหรับแกนแต่งสาวนี้นะครับ จะมีหลายวิธีนะครับแต่ผมจะขอแชร์ในวิธีการที่ผมทำนะครับ ขั้นตอนนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับผมได้แต่งสาวอายุเวลาอยู่ประมาณสักสามปีแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะลำต้นของเขาก็คือ ค่อนข้างที่จะ เรียวไปเลยนะครับจะไม่มีกิ่งออกนะครับยกเว้นที่จะเป็นมะละกอพันธุ์กิ่งออกอย่างเช่นพวกพันธุ์กลางดงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเมื่อตอนที่ผมแต่งในช่วงที่ปีแรกครั้งแรกสำหรับสุดคอนะครับก็จะ ผมก็จะตัดอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับสูงสักประมาณสักห้าสิบเซนก็ได้นะครับแต่ว่า วัดจากดินขึ้นมาห้าสิบเซนเนี่ยเราต้องตัดเผื่ออย่างต่ำๆก็คือหนึ่งคืบถึงสองคืบนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณขนาดนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเขาจะเริ่มที่จะ เหี่ยวลงมาเรื่อยๆนะครับเขาจะเหี่ยวลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งสร้างเนื้อเยื่อของเขาขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับการแต่งนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อย่างตัวบางคนนะครับอาจจะใช้เป็นมีดนะครับแต่ผมใช้เป็นเลื่อยนะครับ ผมก็จะเลือกนะครับเดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆนะครับ ผมก็จะเน้นที่เป็นเลื่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆตัดครั้งแรกนะครับถ้าจะให้ ถ้าจะให้แผลเขาอยู่ประมาณขนาดนี้สร้างเนื้อเยื่อใหม่นะครับเพื่อนๆตัดครั้งแรกเพื่อนๆต้องตัดถึงขนาดนี้นะครับขึ้นมาประมาณสักสองข้อมือนะครับ ในจุดนี้จะขึ้นมาประมาณสองข้อมือทำไมถึงต้องแต่งเพราะว่าความสูงของมะละกอนะครับเวลาที่เขาขึ้นสูงมากๆเนี่ย เขาจะก็จะเรียวเล็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหมดแล้วนะครับไม่ว่าเราจะรดน้ำใส่ปุ๋ยยังไงก็คือจะไม่ดกเหมือนต้นที่เตี้ยนะครับเพราะการส่งอาหารจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวถ้าในการแต่งครั้งต่อไปนะครับผมก็จะเริ่มแต่งเลย สูงขึ้นมาสักประมาณขนาดนี้อย่างที่ผมแต่งนะครับสูงขึ้นมา แล้วก็ผมจะใช้เลื่อยนะครับเลื่อยเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะครับก็คือเดี๋ยวเวลามันออกมาใหม่ก็คือเขาจะ งามของเขาเองนะครับตากล้องระวังด้วยนะครับ อ่า เนี่ย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ มาถ่ายซูมตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับที่เขามักจะเอาพวกปูนแดงหรือยาฆ่าเชื้อนะครับมาแต่งมาอ้อมอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับผมลองหลายๆเคยลองทำแล้วนะครับไม่ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่า จุดประเด็นสำคัญตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองมาถ่ายตรงนี้ดูนะครับก็คือเวลาที่ฝนตกใส่นะครับเวลาที่ฝนตกใส่ก็คือเขาจะ อมน้ำขังน้ำเข้าไปนะครับแก้ได้โดยสองวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือเราอาจจะใช้ถุงใช้ขวดนะครับ ในตัวคุมตรงนี้ เพื่อกันไม่ให้เวลาฝนตกใส่ปุ๊บแล้วหรือเรารดน้ำเนี่ยจะมีการขังอยู่ข้างในทำให้เน่าเป็นแผลเป็นแผลจะเกิดเชื้อโรคนะครับ เราก็สามารถที่จะตัดเอียงได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ จะใช้ได้อยู่สองวิธีนะครับตัดลงมาเลย เนี่ย เพื่อนที่สามารถ ตัดแต่งได้ลงมาเลยนะครับ เพื่อนๆจะทำอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือมี มีรอยแผลนะครับถ้าดูรอยแผลนะครับเวลาที่ รอยแผลตรงนี้ก็คือว่า เวลาที่ฝนตกมาใส่ปุ๊บมันก็จะลงมาตรงนี้เลย แก้ได้อีกหนึ่งวิธีหรือเพื่อนๆหลังจากแต่งเสร็จปุ๊บเพื่อนๆอยากเอาปูนแดงใส่ หรือว่ายาฆ่าเชื้อใส่หรือหาถุงคลุม ก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับก็ไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวแห้งลงมาเรื่อยๆนะครับจนมันเหลือข้อประมาณแถบๆนี้นะครับ แล้วก็มีการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำนะครับกิ่งแม่ใหญ่ที่เราตัดลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ จะทำให้ ที่เราแต่งสาวไปงวดก่อนๆนี้นะครับก็คือเขาจะไม่สมบูรณ์จะเริ่มมีการพวกเหลืองมีการอะไรต่างๆนะครับจะทำให้สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้นะครับผ่านไปรดน้ำใส่ปุ๋ยผ่านไปสักประมาณสัก เดือนกว่าถึงสองเดือนนะครับ ต้นนี้ก็จะเริ่มสวยแล้วก็เริ่มออกใหม่ สูตรนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการบำรุงดูแลรักษาดีๆนะครับอาจจะอยู่ได้ถึงสิบปีต่อต้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับการรดน้ำใส่ปุ๋ยผมก็ใช้พวก ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักขี้วัวขี้ควายมีการผ่าน ความร้อนให้เขาออกนะครับแล้วก็นำลงมาใส่นะครับเดือนละประมาณสัก เดือนละประมาณสักห้ากิโลนะครับแล้วก็มีการรดน้ำนะครับก็จะทำให้มะละกอเราเป็นพวกมะละกออินทรีย์มะละกอปลอดสารพิษไว้กินในบ้านได้นะครับ สำหรับผมไว้และสิบสามนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับที่ชอบทำเกษตรเหมือนผมนะครับไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ